เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้ให้นะครับคันนี้ Honda Civic ครับสวยใสสภาพดีเลย ครับสวยใสเนียนกริบพร้อมใช้งาน สภาพดีราคาไม่แพงครับ 39,500 บาทเท่านั้นเอง ดีกว่าขี่มอไซค์ครับกันแดดกันฝนเดินทางไกลกลางค่ำกลางคืนก็ปลอดภัยหายห่วง เครื่องดีภาษีไม่ขาดครับ เครื่องหัวฉีด Honda Civic 4 door แอร์เย็นๆนะครับสบายๆ สีสันก็อาจจะมีริ้วรอยกันบ้างนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ยังสวยครับ แม็กสวยๆ 39,500 บาทเท่านั้นครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วย มีรถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะครับ พิกัดดูรถอยู่ฉะเชิงเทราท่านใดหารถตัวนี้อยู่ก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ เป็นเกียร์ธรรมดาเบาะหนัง หน้าต่างมือหมุน ห้องโดยสารยังสะอาดครับ เบาะสวยๆเลย เบาะไม่ขาดไม่โทรมครับ เนียนๆ ห้องเครื่องเดิมๆตามนี้ครับ ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ